อันนี้พี่เจ็บไหมคะ
ไม่เจ็บค่ะ แต่นั้นมันก็จะมีอันนั้นนานๆ
ใช่ไหม
เวลาพอเราตัดเราชอบตัดข้าง
อือฮึ น้องอีฟอย่ายุ่งพี่ปุ๋ยนะลูก อันนี้พี่เจ็บไหมคะ
ๆอันนั้นเจ็บนิดๆน่ะตรงที่มันมีแผลนั่นน่ะแตะไม่ได้เลย
ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวให้เอื้อมดูก่อนนะ พี่อย่ากระตุกนะ แต่อันนี้พี่ตัดเล็บไปแล้วใช่ไหม
ใช่ตรงนั้นน่ะตัดแล้วอ่ะแต่ว่าทำไมถึงเจ็บตรงโน้นอ่ะ
ไม่ใช่เล็บหักในเลยเนี่ย นี่คือกดอย่างนี้คือพี่เจ็บ
ใช่
พี่ทนนิดนึงนะ ทนหน่อยนะ นิดนึง นิด โอเค นิดนึงนะคะ อย่าชักเท้านะ อ่ะ ให้หายใจก่อน เดี๋ยวนะคะ เอาเลยนะ ได้ตำแหน่งแล้ว 1 2 3 พี่เก่งมาก โอเค อ่ะ
ขอดูหน่อยสิเป็นยังไง
ยังไม่ถูกเลยบอก
ดื้อจัง โอเคนะ คือหนูไม่อยากงัดของพี่ไง ถ้างัดแล้วพี่จะเจ็บ หนูจะดึงมันออกมา แค่นี้เองอะพี่ พี่จ๋าติ่งอันนี้นี่คือ พี่เป็นมานานหรือยังเอ่ย
นานแล้วล่ะเป็นปี
ติ่งนี้ใช่ไหม
ใช่ พี่ก็ไม่รู้จะทำยังไงแก้ยังไง
คือเดี๋ยวก่อนติ่งมันขึ้นมา
หลังจากที่ว่าไปถอดเล็บมา
ใช่ไหม อ่า แล้วมันก็
ก็เหมือนว่าข้างๆเขาออกไม่หมดอ่ะ
คงออกหมดนะ
มีติ่งออกไหม มีเล็บออกไหม
นี่ไง เล็บ
เล็บจิกเข้าไปใช่ไหม
ใช่ อ่ะพี่ลองแตะดู พี่ลองแตะดู
อืม
เจ็บไหม
ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บละ
ไหนดูเมื่อกี้อะอยู่ไหน
ก็มีหนึ่งชิ้นแล้วก็เมื่อกี้ที่หนูเอาออกมาพี่
มันมีทิ่มเข้าไปไหม
ใช่ก็คือว่าเล็บมันหักอยู่ในเนี้ยหน่อยหนึ่ง
อ๋อ
อาจจะเป็นจากการที่พี่แงะเองอะแล้วเล็บมันก็เลยทิ่มอยู่ในเนื้อมันก็เลยเจ็บอยู่ตรงนี้เนี่ยตรงเนี้ย
อ๋อ
แต่ตอนนี้พี่ตรงนี้พี่ไม่เจ็บละอ่ะกดอย่างนี้ก็ไม่เจ็บแล้วใช่ไหมก็คือจบละ
ไม่เจ็บ ไม่เจ็บ
คือพี่ถอดเล็บแล้วเนาะพี่จะต้องเลี้ยงเล็บให้มันยาวออกมาปกติเราต้องเลิกงัดแงะ ถ้าพี่ยังงัดแงะอีกพี่ก็เป็นอีก นะ